อ่ะ
นี่ถูกป่ะ
ถูกแล้วครับพี่ก็สอด
เส้นนี้อยู่ล่าง
ใช่ใช่
เส้นนี้อยู่บน
ใช่
เออ เหนือ
อ่ะลองดูดิ
นี้กดตัวนี้
กดดึงให้สายตึง
อันนี้ดึงได้ผ่อนได้ แน่นไปก็ออก
อ่า
ถ้าผ่อนนะคุณโนก็กดตัวนี้
ได้
จะได้ทำ WI กดปุ่มไหนคลายออกกดปุ่มไหนดึงเข้า
อันนี้คลายออกตัวนี้คลาย
แหม คนอนุมัติยังไม่อนุมัติแต่ว่าจะเอาอันไหน
อันนี้เดินหน้า
คนจ้องจะทำ WI นี่รอละ
เนี่ย
ต้องเขียน WI เอง
อ๋อทำ
แต่เราต้อง
นะ
WI นี่แบบว่าทำเป็นป้ายบอกว่าอันนี้อะไรอย่างเงี้ยเหรอป้ายบ่งชี้อะไรอย่างเงี้ยเหรออ๋อ
มีรองมุมใช่ป่ะล่ะ ดันกล่องอยู่ป่ะเราต้องมีที่รองมุม
มีคู่มือการใช้ให้ใช่ไหมคะ
มีครับผมแต่มันเป็นภาษาอังกฤษ
ภาษาไทยนะ แปลให้หน่อยได้ไหมคะ
แปลแปลแปลพอได้ครับแต่ว่า
เอาแค่แบบว่าปุ
เอาแค่พอใช้นะโอเค
่มที่เราใช้งานเนี่ยแหละ
ใช้ปุ่มว่าปุ่มไหนใช้งาน
ได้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 เดี๋ยวจัดการให้ไม่มีปัญหา
คลายเข้าคลายออก
เอา ก็ present
ตัดครับผม
เดินหน้าตัวนี้ตัด ตัวนี้
อ่ะ เอาออก
เราจะเอาออก
ง้างออก
กด กดแล้วบีบ
กดแล้วบีบ
กดตัวนี้
กดตัวล่างแล้วบีบบีบด้วยนะ
อ่าฮะ
ไม่ออกอ่ะ
ฮะมันแล้วกดแล้วบีบแล้วดึงถอยมานิดนึง
อ๋อ
กดบีบดึงถอย
กดบีบดึงถอย
เออ
โอเครู้ละ
กดถีบและดึงถอย
ความร้อน ใช้ความร้อนไหมพี่
มันเป็นความร้อนครับพี่ ตัวนี้อะครับ
ตัวนี้ 8,000ตัวโน้น 50,000
ตัวนี้ 50,000กว่าครับ
55,000
ใกล้เคียงกันใกล้เคียง